เกิดเหตุสะเทือนขวัญมีคนร้ายก่อเหตุยิงที่ข้างธนาคารแห่งหนึ่งใกล้กับแยกณระนองคลองเตยเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายและเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งที่โรงพยาบาล1รายถูกยิงที่ศีรษะทราบชื่อว่านางสาวศิรดาสินประเสริฐหรือครูเจี๊ยบและกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล1รายทราบชื่อว่านายธนสันห้องสวัสดิ์อายุ19ปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย โดยคนร้ายเป็นชาย2คนใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อริซึ่งเป็นนักศึกษาแต่พลาดไปโดนครูเจี๊ยบส่วนคู่อริของคนร้ายโดนยิง3นัดถูกยิงที่ท้องและคอทะลุท้ายทอยทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนทางด้านพันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้นักศึกษาที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสยังอยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อย่างใกล้ชิดส่วนครูสาวที่ถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะแพทย์ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วโดยก่อนมาที่เกิดเหตุได้ไปที่โรงพยาบาลเมกปาร์คเพื่อติดต่อประสานช่วยเหลือผู้เสียชีวิตและครอบครัวเบื้องต้นได้ประสานไปยังนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ช่วยมาดำเนินการชันสูตรพลิกศพและได้ประสานงานกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วซึ่งเป็นที่น่าเสียใจเนื่องจากคุณครูเป็นเสาหลักของครอบครัวและจากการติดตามตัวผู้ก่อเหตุเบื้องต้นกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนหลังเกิดเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปในขณะอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีส่วนกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตได้เชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนสาเหตุการก่อเหตุตำรวจเชื่อว่าเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างสถาบันแต่ยังต้องขอเวลาตรวจสอบและหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนที่จะสามารถยืนยันได้
ที่โรงพยาบาลจุฬา นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นความห่วงใยของทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับได้จะไป ที่ในส่วนของเมตตาว่าจะมีอะไรที่จะสามารถดำเนินการให้กับผู้เสียชีวิตได้บ้างนะครับได้มีการประสานในส่วนของทางนิติเวชจุฬานะครับมาดำเนินการแล้วนะครับในส่วนของการประสานงานทางญาติเนี่ยโรงพยาบาลจะประทับเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการนะครับส่วนในส่วนของคดีนะครับตอนนี้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับในการตั้งแต่ที่จุดที่เกิดเหตุ และดำเนินการที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับก็เชื่อว่าตอนนี้ก็พอได้เห็นจากภาพวงจรปิดเบื้องต้นแล้วนะครับจะได้มีการที่จะสืบสวนหาตัวคนร้ายต่อไปนะครับผู้เสียชีวิต